ธุรกิจแหอวนของเราเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันกระทบธุรกิจเราค่อนข้างมาก เรื่องสิ่งแวดล้อมที่มันถูกเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงเพื่อให้สิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยกลับมาดีขึ้น เพราะถ้าสิ่งแวดล้อมไม่ดีมันมีผลกระทบมาถึงธุรกิจเราโดยตรง เมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยคุณพ่อเนี่ยเริ่มต้นจากรับซื้อแหอวนจากชาวบ้านที่ถักมาขาย ก็เห็นว่าเอ๊ะมันไม่เลว นั่นเป็นจุดเริ่มต้นธุรกิจ ใหม่ๆเนี่ยเราก็ผลิตแทบจะไม่ทันนะครับ ณ เวลานั้นเรื่องของ demand ในตลาดมันมีมากกว่า supply เราก็เลยเติบโตแบบก้าวกระโดด กำลังการผลิตของเราถ้าวัดจากตัววัตถุดิบเนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยประมาณพันตัน เรามีพนักงานทั้งหมดที่อยู่ในประเทศไทยประมาณ ห้าพัน กว่าคน ปัจจุบันเนี้ยทุกคนก็เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เราก็เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ เรามีโครงการที่ดำเนินการไปบ้างแล้ว เช่นธนาคารปู เราก็ร่วมมือกับสหกรณ์ต่างๆที่เป็นเครือข่ายเพื่อช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และอีกส่วนหนึ่งเราจะทำยังไงที่จะเอาอวนที่มันใช้แล้วเนี่ยจะเอามาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง เราก็รับซื้ออวนเก่ามาแลกกับอวนใหม่ โดยคิดจากมูลค่าของอวนเก่า แล้วก็เอาส่วนนั้นมา discount เป็นลักษณะรีไซเคิลแล้วเอาไปผลิตเป็นอวนที่ใช้ในเกษตรกรรม ไปปลูกพวกพืชไม้เลื้อย เช่นพวกแตงต่างๆอีกส่วนหนึ่งเนี่ยในกรณีที่เป็นอวนที่ถูก reject จากรายการผลิต เราก็จะเอาไปรีไซเคิลแล้วเอามาผลิตเป็นพาเลทมันจะมีความแข็งแรงและก็ความเหนียวความทนทานมากกว่าพาเลทที่เป็นประเภท เอช ดี นะครับ และอีกส่วนหนึ่งเรื่องของพลังงานสะอาดก็คือพลังงานแสงอาทิตย์ เราได้ติด solar rooftop เพื่อที่จะลดการใช้กระแสไฟจากรัฐลงทำให้ต้นทุนเราสามารถแข่งขันได้ ในขณะเดียวกันก็เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย นี่คือสิ่งที่เราได้ดำเนินการไป การทำธุรกิจสิ่งหนึ่งที่ต้องมุ่งก็คือการแสวงหากำไร แต่อีกอันหนึ่งอ่ะมันก็เป็นในเรื่องของความมีคุณธรรม ความมีมนุษยธรรม ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆ นี่คือการตอบแทนสังคม สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็จะเกื้อหนุนให้เราอยู่ได้อย่างมั่นคง